เอาล่ะกลับมาสู่การแข่งขันของเราบ้างดีกว่าวันนี้
ครับผมนะฮะเพื่อความยุติธรรมในการแข่งขันนะฮะในทุกๆสัปดาห์เราจะมีการสลับลำดับกันร้องนะฮะวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่หมายเลขหนึ่งก่อนเลยครับ
ครับผมเขาคนนี้จะขึ้นมาร้องเป็นคนแรกเขาได้คะแนนสะสมกลางสัปดาห์นะครับจากอันดับ1ลงไปเป็นอันดับ2ครับผมวันนี้เขาจะมากับเพลงร็อกเท่ๆเพลงนี้เราสองสามคนตูมตามหมายเลขหนึ่ง
ครับ
เป็นร้อยเป็นพัน กี่นาทีที่ฉัน ต้องฝันต้องคอยแบบนี้ นับเป็นปี อีกกี่วันไม่รู้วันไหนจะได้เจอ ฝันก็จบลง เมื่อตอนที่เธอเดินเข้ามาข้างในหัวใจ บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอกลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ คนอย่างฉันโชคดีเหลือเกินที่ได้เธอเข้ามาทำให้ฉันเต็มเปี่ยมด้วยรัก บอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอกลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆบอกไม่ถูกเลยว่ารู้สึกดีใจสักเท่าไหร่ มากแค่ไหนก็ไม่รู้ คนคนเดียวที่ฉันเฝ้ารอกลับมาเห็นเขาอยู่ ข้างข้างฉันใช่เธอจริงๆ อยู่ข้างฉันใช่เธอ จริงๆ
หมายเลขหนึ่งนะครับตูมตามนะฮะกับเราสองสามคนนะครับโอ้โหมาแบบว่า ร็อกเข้มเท่นะฮะ คุณแม่นะครับ โอเค เอาละครับเดี๋ยวเราให้ตูมตามมาอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับโอเคครับพี่มาครับวันนี้ตูมตามเป็นไงบ้าง
แปลก แหวกแนว แต่ก็น่าสนใจถึงแม้จะทำให้อารมณ์หวั่นไหว ไปในทางที่เอาใจช่วยว่าจะรอดไหม ก็น่า ก็โอเค บอกตามตรงนะ วันนี้คุณชายของฉันทำร่างได้แข็งแรงพอสมควร แต่อยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่ง อย่าทำอีกนะคะคนดี
ขอบคุณนะพี่มาพี่โจว่าไงพี่โจ
ความลำเอียงมีจริงนะครับประชาชนนะครับจะต้องบอกว่าตูมตามก็รักษามาตรฐานการร้องตอนที่เป็นฮุกเนี่ยได้ดีแต่ขึ้นต้นมาเรามีความประมาท แต่ว่าถือว่าไม่ผิดเพราะว่าเป็นคนแรกในความรู้สึกของพี่พี่เอาใจช่วยอยู่แต่ว่าเราต้องคุมตรงนี้ให้ได้เพราะว่ามันทำให้คนดูเกิดอาการช็อกแล้วไปกับตูมตามซึ่งอันนี้เป็นผลดีเพราะเหมือนพระเอกลิเกเวลาถูกทำลายแล้วแม่ยกจะกรูเข้าไปช่วยมันจะมีเสน่ห์ในการร้องเพลงตรงนี้ระวังอย่างเดียวก็คือว่ามือซ้ายมันตายเหมือนปลาตายกันอยู่ข้างซ้ายเพราะมือขวามันถ้าเต้นร็อกขนาดนี้แล้วตูมตามต้องใส่ทั้งมือซ้ายมือขวานี่มันมือมันหายไปข้างหนึ่งนะครับระวังแค่นี้ส่วนเสน่ห์เอาไปเลย100 เต็มครับ
ขอบคุณมากครับ พี่เพชรครับ
ตูมตาม ยังเสียงยังไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ จุดดีจุดเดียวที่รู้สึกว่าชอบในเพลงนี้มีที่เดียวนะครับคือตอนคุณลากโน้ตยาวผมว่าคุณลากได้ดีแต่ส่วนอื่นนี่ค่อนข้างเพี้ยนเยอะนะครับในอดีตเราเคยมีผู้ชายหน้าหวานนะครับพยายามที่จะร้องเพลงร็อกแล้วเขาทำให้ผมเชื่อได้ว่าเขาทำได้นะครับคุณต้องทำงานหนักมากกว่านี้ ถ้าจะให้ผมเชื่อว่าคุณต้องการเป็นร็อกนะครับถ้าวันนี้ผมยังไม่เชื่อนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทั้ง3ท่านนะครับมาเซเลบของเรานะครับคุณมดดำ
และเซเลบของเราในวันนี้คือมดดำจ้า เป็นไงบ้างตูมตามวันนี้จ้า
ก็ตั้งแต่วันแรกที่สัมภาษณ์กันวันนี้น้องดูเป็นคนละคนเลยนะอ้วนรีเทิร์นฮะ แม่ เห็นหัวทองทองปุบปุบโผล่ต้องระวังหน่อยระวังหน่อย นิดนึงนิดนึงแม่ออกนอกหน้าเกิน
เขาเชียร์
อยากจะบอกฮะว่าวันนี้ที่จริงแล้วน้องๆสาวพี่มากันเยอะมากเลยแล้วก็นางเอกของหนังเขาก็มาด้วยฮะขอเสียงปรบมือให้กับนางเอกหนังแล้วกันฮะ
นางเอกมาด้วย
ครับ
นะครับแหมถ้าไม่บอกนี่ผมไม่รู้คนไหนนะงงเหมือนกันนะครับเหมือนกัน
ครับก็ เกินคาดนะฮะก็ไม่คิดว่าจะทำได้ดีขนาดนี้เชื่อว่าวันนี้แฟนคลับน้องเยอะ มากขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับ
นั่นคือความคิดเห็นจากเซเลบของเราครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบตูมตามนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลข1แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลข1หลังจากนั้นกดโทรออกครับตูมตามหมายเลข1ขอบคุณตูมตามมากครับ
ขอบคุณครับ